ครับสวัสดีพี่ๆนะๆทุกท่านนะครับ วันนี้มานั่งซุ่มยิงปลานะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าจะมีปลาขึ้นไหมนะครับ ยังไงไป ติดตามชมรุ่นด้วยกันครับ ตรงตบครับดิ้นขยุบขยุบขยุบ ยังไม่เห็นตัวนะครับ ในนั่งต่ำไป แดดไม่ออกไม่เห็นตัวเลยครับ เป็นปลานิลนะนั่นๆขึ้นละ มองไม่เห็นครับ แดดไม่ช่วยเลย ถ้ามีแดดช่วยสักหน่อยนี่โอเคเลย ถ้ายืนมันก็เห็นนะครับ ถ้าผมยืนปุ๊บมันก็เห็นผม ใจเย็นครับ ตรงมุมนู้นยิงยากนิดนึง ลองตรงนี้ดูนะ จะเห็นไหม เห็นปลาไหม ตรงนู้นนะ ที่มันดิ้นอยู่ขยุบขยุบขยุบ เห็นไหม ยังไม่เห็นตัวมันนะครับ ได้แล้ว ถูกไหมไม่ถูก ไม่โดนนะครับ ไม่โดนครับเดี๋ยวใหม่ครับ ขึ้นแล้วมาแล้ว นะครับที่มันดิ้นอยู่ ปลายจอกดิ้นอยู่นะ ไปแล้วมันลงแล้ว ไม่ทัน ครับ ไม่มีภาพตอนยิงนะครับ พอตั้งกล้องทีไร มันยิงไม่โดนสักทีครับพอปิดกล้องปุ๊บ ได้ตัวเลยครับ ครับจาก หมายตรงนี้นะครับที่มัน กินอยู่มิดๆนะครับตรงปลายผักตบนะครับ นี่ก็ได้มา1แต้มแล้วนะครับ นี่ครับ หนึ่งแต้ม ไซส์สวยๆครับ โอเคครับหนึ่งแต้มครับสวยๆครับ ยังหมานอยู่ครับ